สวัสดีครับ นะครับ พี่น้องครับ หวัดปีใหม่อีกครั้งครับผม หลายผู้หลายคนก็จังจะหลังจากที่กลับบ้านกลับซอง มาแล้วนะครับ คงจะ เข้าสู่โหมดปกติแล้วนะครับ เดินทาง ให้ไปต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคหาการหางานทำเหตุการณ์เหตุงานทำคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ หลายผู้หลายผลกลับมายามบ้านยามซองก็คงจะได้ รับ กำลังอกกำลังใจไล่พอสมควรอยู่นะครับ คงจะได้รับ แรงเชียร์แรงใจจากครอบครัว จากลูกจากหลานจากลูกจากเต้าจากพ่อจากแม่เนาะครับเนาะเอาบัดนี้ก็คงจะ เข้าสู่โหมดปกติแล้วครับ นะครับ ก็เลยผมก็คือเก่าแล้วครับ หลังจากที่ เฮ็ดกิจกรรม ด้านสังคมแน่ในหมู่บ้านในชุมชนแน่แล้วก็ ไปส่งลูกส่งเต้ากลับไปเรียนนะครับ ไปศึกษาหาความรู้ ไปต่อสู้ ไปเดินทางต่อ นะครับ ก็เลยเข้ามาสวนคือเก่าแล้วครับ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วก็โอ้พี่น้องครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน นะครับต้นไม้ต้นไร่ผักหญ้าที่ปลูกไว้นะครับ ก็เหี่ยวแห้งนะครับบ่ได้กินน้ำกินท่าบังเอิญบ่มี ผู้ดูแลซอยเนาะครับเนาะอย่างพวกเนี้ยนะครับ มันจะเริ่มได้มากได้ผลแล้วนะครับ มันคือหมายความว่ามันจะออกช่อออกดอกแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ เห็นบ่ครับเนี่ยจะเริ่มออกช่อแล้ว นะครับ แต่ว่ามันบ่ได้น้ำมันต้องช่วงนี้มันต้องการน้ำอะครับนะครับ กัญชาเนี่ยยิ่งต้นใหญ่ๆเนี่ยครับยิ่งผมปลูกใส่ตะกร้าเลยน้อยจากเส้นนะครับ มันก็เลย ต้องการน้ำพอสมควรเกิดใบเหลือง นะครับ เริ่มจะเป็นช่อดอกแล้ว เพราะว่าอายุมันได้ นะครับ ก็เลยมาอัปเดต ในให้ในส่วนให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วครับ ก็ อยู่กับต้นไม้อะเนาะครับเนาะพอปลูกแล้วก็พอเห็นมันอันนี้ครับนี่ อันนี้ดีแต่ว่าอยู่ใกล้ อ่างน้ำนะครับ ก็เลย ชุ่มชื้นพอสมควรสำหรับต้นท่อมนะครับ มันก็เลยชุ่มชื้นแน่นะครับ มื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตหัวสวนให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ หลังจากที่ห่างหายในช่วงปีใหม่ ไก่ก็อย่างคือเก่าแล้วครับ แต่ว่าก็ ลดปริมาณลงในจักหน้อยนะครับ พี่น้องครับนี่ เหลือพอได้อยู่ได้กินแล้วครับ ทั้งที่หลังจากที่ ผ่านมานี่ก็ หลังจากที่ผ่านมานะครับ ก็บ่ค่อยได้ ดูแลมันปล่อยให้มันนั้นแล้วก็เลย มันยัก เป็นโรคเป็นภัยตายแน่นะครับ พี่น้องครับ มันมีออกไป นี่ครับเลี้ยงมาไว้ตัวหนึ่งเมื่อกี้ก็เลย ปะไปมือสองมือมันก็เลยดีอกดีใจขนาดไปได้ก็ตามต้นนะครับนี่เกือบมามันตายช่วงหนาว 3-4 มื้อที่ผ่านมาหรืออาทิตย์ที่ผ่านมาเกือบมามันตายแล้วล่ะครับ ก็เลยมาอัปเดต หัวส่วนให้คันทุเรียนนะครับนี่ น้ำยังไม่มีแต่ว่าดีแต่ว่าบังเอิญผมเอาฟางห่มไว้นะครับพี่น้องครับมันก็เลยยังพอมีความชุ่มชื้นอยู่จังแน่จังน้อย นะครับนี่ มันก็เริ่มแตกยอดแต่บังเอิญว่า ก่อนหน้าเนี่ยครับนี่พี่น้องครับเนี่ย ผมเอาน้ำส้มควันไม้ฉีดเพื่อรักษาบำรุงใบนะครับเพื่อไล่แมงแต่ว่าบังเอิญ ผสมเข้มข้นเกินไปนะครับก็เลย เป็นเหตุให้มันไหม้นะครับพี่น้องครับนี่ ใบไหม้เลยนะครับมัน เข้มข้นเกินไปสูตรเข้มข้นเกินไปนะครับสำหรับส้มควันไม้ที่ เผาเองนะถ้าว่าก็ มันผสมหลายโพดนะครับในปริมาณที่หลายโพดก็เลยนั้น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวเข้าสู่หน้าแล้งกับครับพี่น้องครับต้นไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉานี่ครับดู เบิ่งปลายางนะครับ ปลายางนู่น ก็เริ่มใบเรื่องใบล้นแล้วครับพี่น้องครับ ยางก็บ่ได้กรีดตั้งนานแล้วล่ะตั้งแต่ก่อนปีใหม่เลยครับพี่น้องครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับมีภารกิจหลายอันหลายอย่าง นะครับก็เลย นี่ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าก็ต้องหลังจากนี้ก็โอ้คงไปหาน้ำหาท่าเนี่ยครับบังเอิญว่าตรงที่อยู่น่ะน้ำบ่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ไปค้นน้ำค้นทาอีกพอสมควรแล้วเข้าสู่หน้าเวียกหน้างานนะครับหน้าแรงโดยเฉพาะคนที่ปลูกต้นไม้ปัจจัยหลักก็คือ การใช้น้ำแหละครับพี่น้องครับนี่ดูเหี่ยวเฉาแห้งเลย <coughs> แต่ว่าต้นทุเรียนต้นนี้ก็ยังคือเก้าอยู่นะครับนี่ บังเอิญว่าเห็นบ่ครับนี่ ยอดอุดมสมบูรณ์นะครับ แตกฉัดแตกยอดใบที่สองแล้วก็ พอดีเอาฟางห่มไว้นะครับมันหนาวก็ยังโอเค นะครับพอดีมีน้ำ ยังบ่ถึงกับว่ากับแห้งแต่ที่สำคัญนะ แดดเวลาแดดจะจัดมาผมก็มีได้กล้วยนี่แหละครับ ซอยบังห่มบังเงาหรือว่าเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับพี่น้องครับ นะครับ นี่ฝรั่งกิมจูนะครับดูบางต้นบางอันก็ดูแลบ่ทั่วถึงก็ เหลือแต่โดยเฉพาะต้นท่อม นี่ เหี่ยวแห้งเลย หรือยัง ต้น อะโวคาโดตัวนี้นะครับ พอดีมันเป็นกิ่งเสียบยอดนะครับแต่ว่า มันคาดน้ำพอแรงมาแต่ว่าก็เริ่ม แตกยอดแตกชอมาแล้วล่ะครับพี่น้องครับมาเดี๋ยวผมสิไปพาไปเบิ่ง รอบๆสวนอีก ตรงฝั่งนู้นนะครับว่า สภาพต้นไม้เป็นยังไงครับผม ไปเบิ่งกัน นะครับพี่น้องครับ ดูบักถั่วแหนะครับพี่น้อง บักถั่วแห หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับ บ่แม่นว่าบ่ได้ฉีดแต่มันต้องฉีดยานะครับเพราะพอดีเมงครับเนี่ยเริ่มพอดีเอาพวกน้ำส้มขวัญไม้พวก เอานั้นมา เอา ฮอร์โมนมาฉีดน้อยๆมันก็เลยเพิ่งติดมากติดหน่วยครับพี่น้องครับนี่มักถั่วแห่ ถั่วมาแห่เนี่ยครับเริ่มมีพอได้มากได้เก็บอยู่เก็บกินซึ่งก่อนหน้าเนี่ย ชุดแรกๆพี่น้องครับนี่เบิ่ง ชุดแรกๆนั่นโอ้ยบ่ได้กินเลยครับพี่น้องครับแต่ว่านี่ หลังจากที่ ฉีด ฮอร์โมนเข้าไปน้ำส้มขวัญไม้เพื่อรักษาเข้าไปเราก็เลย เริ่มออกดอกนะครับเนี่ยจะได้กินช่วงนี้แต่ว่าอาจจะบ่ แซ่บคือชุดแรกๆนะครับเนาะแต่ว่ารสชาติมันก็คงเดิมแล้วแต่ว่า มันอาจจะเปลี่ยนจะหน่อยก็เลยเริ่มออกดอกเต็มเลยครับพี่น้องนี่ก็พอได้กินแล้วบัดนี้นะครับนี่ก็ประมาณนี้แหละครับ ปลูกพอได้อยู่ได้กินนี่แหละนี่ครับนี่ส่วนหนึ่งก็ที่เหลือปีนี้ก็จะ เอาไป เป็นพันธุ์เป็นแนวต่อนะครับหลายผู้หลายคนก็คงจะเคยได้อยู่ได้กินอยู่เป็นพันธุ์เม็ดนะครับเม็ดใหญ่กินแล้ว หวานเม็ด มันหวานมันนะครับนึ่งกินก็ได้นะครับพี่น้องครับนี่ พี่น้องเบิ่ง นี่ มักถั่วแหนะครับแต่ก่อนหน้านี้หล่นไปหมดเลยหรือบ่เหลือจากช่อจากดอกเลย นี่ครับนี่เริ่ม ใบแห้ง แต่ว่าก็มียอด แตกอยู่บังเอิญนี่แหละครับเป็นประโยชน์หลายสำหรับผู้ที่ทางการเกษตรที่อย่างน้ำบ่อุดมสมบูรณ์นะครับต้อง ช่วงหน้าแล้งกับโฮมฟางไว้แล้วครับอย่างทุเรียนต้นเนี้ยครับเห็นบ่ เนี่ยผมโฮมฟางทุกต้นเลย ถ้าบ่งั้นโอ้ดูแลบ่ถูก นะครับเนี่ยแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยคิดว่าจะน่าจะตายไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ กำลัง เริ่ม ผลิใบไม้ แตกช็อตแตกชัดไม้มานะครับ นี่ครับนี่ มะเขือเขือ นะครับ มะเขือเขือแต่ว่าบังเอิญว่า บ่ได้กินน้ำหลายวันเหี่ยวเลยครับ ดูยังยอดอันนี้นะครับ เหี่ยวเลยยอดแตงไทย นะครับกำลังจะออกเครือก็เลย บ่ได้ หดน้ำก็เลย เหี่ยวเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าสวนกันแล้วกันพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับดูใบยาง นะตั้งแต่มื้อนั้นเลยครับปีใหม่ตั้งแต่ก่อนปีใหม่บ่หันได้กิดจัก อีกตื่มอีกจักเถื่อนะครับวันเวลาบ่ <laughs> นั่นกับพักผ่อนพาลูกพาหลานไป ตุลาปะปังกับเวียกงานชาวบ้านนำแน่ครับก็เลย เข้ามาส่วนก็บ่เป็นหยังนะครับ คิดตอนใดมันก็ได้ตอนนั้นแต่ว่าอาจจะปริมาณลดน้อยถอยลงในจักน้อยนะครับช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็เลย เข้ามาส่วนมาตรวจเบิ่งไห้เบิ่งส่วน นะครับ คือเก่าละครับดูแลต้นไม้ โอ้ นี่ครับ ม่วง สามฤดูทั้งเงาะทั้งนั้นก็ธรรมดาละครับนี่ แต่ว่า ยังกล้วยหอมทองคือกันครับพี่น้องครับ บังเอิญมาช่วงจังหวะออกเครือ นี่พี่น้อง มาออกเครือตอนหน้าแรงพอดีนะครับต้องใช้ไม้ค้ำยันถ้าค้ำบ่ทันเห็นบ่พี่น้องเนี่ยกำลังจะ แก่ได้ทีพอถึงเวลาเก็บ เวลาตัดแต่ว่าก็เริ่มแก่แล้วล่ะครับแต่ว่าก็พอกินได้อยู่ถ้ามันต้นน้อยๆก็เห็นบ่นะครับหักหมดเลย บังเอิญมาออกจังหวะ นี่ครับนี่ลูกก็เต็มเลย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับอันใดมันหักมันพอกินได้ก็ กินนี่ดูครับดูพี่น้องออกเกือบทุกเครือเลยพี่น้องครับนี่ กล้วยหอมทองนะครับ บังเอิญมาเจอหน้าแล้งก็ธรรมดาเนี่ยจังน้อยนะครับ นี่ มาออกจังหวะช่วงหน้าแล้งพอดีนะครับพี่น้องครับแต่ละเครือ เบิ้ง พี่น้องครับเนี่ย ก็สร้างหัวมันนะครับอันใด กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ไว้ให้เป็ดให้ไก่กินนี่ครับกล้วยน้ำว้า นะครับ เครือมาเลอเตอร์เลยนะครับพี่น้องครับแต่ว่า มันช่วงหน้าแล้งเนาะครับพี่น้องเนาะอดก็ธรรมดาปล่อยไปตามสภาพของนั้นแหละครับเวลา เราจัดการน้ำบ่ได้มันก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้องครับ ทั้งเงาะทั้งอะไรล่ะครับนี่ ออกทุกเครือเลย นะครับ แต่ว่าก็ต้อง ถ้ายิ่งบ่มาดูแลเอาใจใส่ยิ่ง ปล่อยให้มันเหี่ยวมันแห้งหน้าแล้งนี่ก็ยิ่งจะตายไปเลยครับพี่น้องครับ ดูยังเพาะพันธุ์กล้าไม้ผมนะครับนี่ น้ำมันบ่พอก็ทั้ง ดูไม้คาไม้สักไม้ยางนา <laughs> เหี่ยวเฉาเลยพี่น้องไม้พยุง นะครับนี่ ไม้พยุงไม้ยางนาแต่ว่าต้นใดมันรอดก็คงจะเอาไปปลูกละปีฝนมาจะที่จะมาจะถึงเนี่ยครับพยายามหดน้ำรดน้ำไว้อยู่แต่ว่าก็ มันบ่ทั่วเนาะครับเนาะนะคาดน้ำจังซี่แหละครับ นี่ต้นอม ต้นเหนมหอมนะครับ ดูอย่างอ้อยถึงขนาดอ้อยนี่เป็นพืชที่ทนแรงพอสมควรนี่อ้อยคั้นน้ำอ้อยกินน้ำนะครับ เป็นอ้อยสุพรรณ50นะครับทีแรกงามเลยนี่ พอ ช่วงปีใหม่บ่ได้เข้ามาดูแลก็เลย เหี่ยวเฉาลงจักหน่อยนะครับนี่ดูต้นไม้แต่ละอัน <laughs> นี่กล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับ บังเอิญ สั่งมาช่วงจังหวะที่มันราคาเพิ่น ช่วงจัดรายการโปรโมชั่นที่มันราคาถูกนะครับก็เลยมาปลูกนี่ก็บ่หันได้ลงดินนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับก็คาดว่าจะดูแลไปจน มันบ่คงจะบ่ตายหรอกครับนะครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวสิไปเบิ่งหน้าสวนอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลังจากที่ ก่อนหน้านี้นะครับ ไป เบิ่งฝรั่งห้องเป่าซื่อที่ปลูกไว้ในตะกร้านะครับก็เคยชิมให้พี่น้องเบิ่ง นะครับแต่ว่า รู้สึกว่ามันโอเคนะครับก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิพา พี่น้องไปชิมเบิ่งห้องฝรั่งห้องเป่าซื่อนะครับยิ่งเป็นช่วงนี้มันจะหวานกรอบเลยนะครับพี่น้องกันแต่ว่าบักโทเฮนึงโอ้เริ่มออกดอกเกือบสุดต้นเลยครับพี่น้องครับเบิ่ง นี่ แต่ว่านี่ครับนี่ผมก็เลย ถ้าก่อนหน้าเนี่ยดินที่เป็นดินท่มไม้นะครับนี่ เป็นพื้นดินแดงดินหินนะครับถ้าบอ ใช้ฟางมาห่มมาคลุมนี่คง พอสมควรนะเพราะว่าน้ำมัน บ่หลายนะครับเนาะน้ำแห้งนะครับพี่น้องครับ ฝรั่งห้องปอซื่อนะครับปลูกไว้ไร่อยู่นะครับประมาณ ปลูกพอได้กินได้ยากแล้วครับประมาณ 20-30 ต้นแต่ว่าถ้าได้อายุเต็มที่อันนี้ประมาณช่วงต้นฝนนะครับนี่มาถึงปีใหม่ก็ประมาณ 6 7 8 เดือนก็ได้กินไป ลูกหนึ่งแล้วครับเนี่ยเพิ่งแตกยอดเลยพี่น้องครับแต่ว่าต้นแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ นะครับแต่ว่าถ้า ได้น้ำได้ทากว่านี้เห็นบ่พี่น้องเนี่ยพอแตก ยอดแตกชอมันก็คงจะติดมากติดหน่วยให้ได้กินแล้วครับ นะครับฝรั่งห้องปอซื่อ นะครับดูพี่น้องเบิ่งกล้วยหอมทอง นี่ แต่ว่า ถ้าบ่มีไม้ค้ำไม้ยันพี่น้องครับนะหักเกือบสุดเขือเลยครับพี่น้องครับ อันไหนได้พอทึกน้ำมันก็สิละทั้งดอกไม้ทั้งเลยครับพี่น้องครับนี่เบิ่ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง โอ้ดอกถั่วแห่ต้นนี้คักจังพี่น้องเลยนะครับหลังจากที่ ฉีดน้ำหมักเข้าไปนะครับเนี่ย ดูพี่น้องเบิ่งคุณดอกดกตะนายเลยกินนำกระบอร้อนหรอครับอันนี้พอหลังจากถ้ามันติดนะครับพี่น้องครับ มักถั่วแห่นะครับ เอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฝรั่งห้องปอซื่อที่ เมื่อนั้นฟ้าวไล่นะครับพาลูกมาชิมอยู่หน่วยหนึ่งมื้อนี้ก็เลยสิเก็บให้หมดแล้วครับ 4-5 ลูกนะครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ นี่บักนาวนะครับพี่น้องเบิ่ง เพิ่งปลูกเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่นะครับแต่ว่าเอาต้นสมบูรณ์ต้นที่ มันมีรากแก่แต่ว่าบังเอิญบ่ได้น้ำนี่พี่น้องเบิ่งติดลูกแล้ว นะครับติดลูกแล้ว เบิ่งต้นไม้ดอกไม้ครับดาวเรืองนะครับนี่พริกกะหล่ำโอ้ยเฮงเหี่ยวเลย ดูอย่างนี้ชบาแม่เปิ้ล นะครับถ้าได้น้ำได้ทาก็คงจะออกมากออกหน่วยแหละครับนี่ ออกดอกออกผลแหละครับนี่อยู่อย่างนี่ดอกงามนะครับชบาแม่เปิ้ล นี่ นะครับแต่ว่ามันหน้าแรงเนาะพี่น้องเนาะก็ธรรมดาละครับแต่ว่าก็ มันก็ ปรับตัวสภาพให้ครับหน้าแรงบ่พอยังมีอากาศหนาวอีกต่างหากครับพี่น้องครับเมืองเลยครับก่อนหน้านี้ อุ้ย โอ้พี่น้องครับนี่ หลังจากที่ นี่รู้สึกว่าจะเป็น กัญชาต้นนี้เขาบอกว่านี่ดูครับพี่น้องครับนี่ เราเป็นศัตรู ของกัญชาอีกชนิดหนึงก็คือเพลี้ยครับ เพลี้ยเห็นบอกครับเนี่ยใบดำหลังจากที่มันบ่พอน้ำครับบ่ได้ดูแล 3-4 มื้อเพราะฉะนั้นปลูกต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยเห็นไหมครับนี่ เพลี้ยลงเต็มเลยครับพี่น้องครับเนี่ยถ้างั้นเริ่มจะออกชอนี่ถ้าเพลี้ยลงแบบนี้ โอ้เสียหายเลยครับพี่น้องครับ ทั้งพริกเลยครับนี่ยอดหงิกยอดงอเลย บ่ทึกน้ำแล้วก็บ่ค่อยได้เข้ามาเบิ่งนี่ครับพี่น้องครับนี่พอเพลี้ยลงแล้วเห็นมันจะใบดำเรื่องนี่แหละครับพี่น้อง นี่ดูยังผักนี่นะครับเนี่ยทั้งที่บ่ได้ทุกน้ำบ่ได้กินน้ำรายมื้อรายวัน นะครับ นี่ฝรั่งห้องปอซื่อเพิ่งปลูก 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับนี่ เนี่ยพอได้แต่ว่าตรงนี้มันอาจจะชุ่มเนี่ยพอดีผมโคนไว้นี่ครับพี่น้องครับ ใบหน้าใบใหญ่ออกดอกออก มากเลยนะครับนี่ ขนาดเพิ่งปลูกลงไปนะครับ โอ้ต้นผักนะครับนี่น้ำบ่ได้นั่นเลย ดูยังดีครับเนี่ยกัญชา กำลังจะออกดอกออก นั่นแต่ว่า <laughs> ทิ้งไปนานผักเหี่ยวเฉาเลยพี่น้องเอ้ย นะครับอ่ะจะ พาไปเบิ่งเอาฝรั่งห้องโปซื่อนะครับจะเก็บให้หมดเลยมื้อนี้นะครับ ดูครับพี่น้องโอ้ ดาวเรืองงามอยู่ครับแต่ว่าก็แห้งน้ำนะครับนะ เนี่ยครับพอดี พริก ต้นพริกต้นมะเขือเทศต่างๆเนี่ยพอได้พอกินแล้วก็เอามาซาดทิ้งไว้ประมาณนี้แหละครับทำส้มตำกินแล้วมาซาดทิ้ง นะครับนี่ แล้วมันก็เกิดแต่บังเอิญถ้าบ่พอน้ำมันก็จังซี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ดู คาดน้ำดูเนี่ยครับนี่พริกกำลังจะติดมากติดผลหายไป 3-4 มือ โอ้ยเหี่ยวเฉาหมดเลยพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวจะ เอาไปเบิ่งกันนะครับเอาปล่อยไว้นี้ก่อนเดี๋ยว รดน้ำรดทาจังน้อยก็คงจะ เข้าสู่ปกติหรอกนะครับกับปลูกไว้อยู่ไว้กินนี่แหละครับพี่น้องครับก็ซ้ำหัวมัน อันใดมันพอได้กินก็กินบ่ได้กินก็เนี่ยนะครับทำการเกษตรเพราะว่าบ่ได้เอาไปค้าไปขาย นะครับพี่น้องครับ นี่ โอ้แห้งเลยพี่น้อง ดูมะเขือเทศดูกระลำไงมันยากจะงามจะตายนะครับพี่น้องครับนี่ แต่ว่า ผักอีตู พริกนะครับถ้าต้นใดใกล้น้ำก็โอเคนะครับพี่น้องนี่ผักแพรว นี่ต้นหอม ดูอย่างนี่ครับพี่น้องนี่ กัญชาก็ปลูกไว้ละครับปลูกไว้ใส่ต้มเป็ดต้มไก่บังเอิญมันงามเกิน นะครับมันงามโพด บ่แม่นมันก็เลย จังซี่แหละครับก็บ่ได้ นั่นแหละครับแต่ว่า บ่ได้ต้องการผลตอบแทนอีหยังกับมันมากมายหรอกครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ยุ่งยากหลายอันหลายอย่างพอสมควรอยู่ ก็พอใส่ได้ต้มเป็ดต้มไก่แล้วบ่หวังสิไป สู้ไปพี่ไปฆ่าไปฆ่าอย่างหรอกครับกัญชาก็ขอ จดแจ้งไว้การปลูกไปแล้วล่ะแต่ว่ากระบวนการขั้นตอนการผลิต มันก็ พอสมควรนะครับเนาะเอา มาเบิ่งกันว่าพี่น้องหลังจากที่ผม กินเมื่อนั้นนะครับฝรั่งห้องปอซื่อโดยการปลูกใส่ตะกร้าใส่เข่งนะครับทาง ไปเบิ่งเข้าใน YouTube ของอาจารย์หมอเกษตรเพนแนะนำให้ปลูกกันนะครับเนาะในเมืองเนี่ย ทั้งปลูกใส่เข่งใส่ตะกร้าไว้ นี่พี่น้อง เพิ่นบอกว่าในบางคนเพิ่นบอกว่าปลูกฝรั่งห้องโปซื่อบ่ค่อยติดมากติดผลแต่ว่านี่โอ้โหนี่พี่น้อง ทั้งที่ผมปิดออกนะครับเนี่ยแต่ว่าที่สำคัญเหมือนออกมากออกผลเราต้องการน้ำ นี่แหละครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยคลุมดิน ให้มันไว้ใส่ฟางคลุมดินไว้ดูแลรักษาประจำครับ เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆกับปลูกพอได้อยู่ได้กินมาเดี๋ยวผมจะพาไปชิม ให้มัน ว่า มันเป็นจังไดนะครับพี่น้องครับ <laughs> กำลังตั้งกล้องอยู่เลยครับพี่น้องครับพอดีอยู่คนเดียวนะครับเนาะหลังจากที่ลูกอยู่คนเดียวก็เลยลูกกลับไปเฮ็ดงานแล้วก็ แม่บ้านก็บ่อยู่ก็เลยอยู่คนเดียวพี่น้องก็เลยสิมาเก็บให้หมดเลยครับฝรั่ง หลังจากที่ห่อไว้นะครับพี่น้องครับ มันเหลืออยู่5-6ลูกเลยครับพี่น้องก็เลยสิตัดให้หมดเลยครับนี่หลังจากที่ห่อไว้ ฝรั่งนะครับพี่น้องเอารอแป๊บนึง เก็บก่อนนะครับ เก็บเลยนะครับเพราะว่า มันแก่จัดแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันต้อง เก็บไว้พอได้กินเลยครับต้นเล็กๆน้อยๆ มันจะได้รุ่นต่อไปมันจะได้ เลี้ยงนะครับ โอ้ยหน่วยนี้ เน่าเลยครับพี่น้องครับ เอาเลยอยู่4-5หน่วยเอาไว้หน่วยหนึ่งไว้ให้เพื่อ มีคนมาแวะหาก็จะได้ให้แนะนำให้ชิมได้พี่น้องครับนี่ โอ้ดูครับพี่น้องนี่ วันนั้นจะมาเบิ้งอย่างนั่นเลยแต่ว่ามื้อนี้นี่ครับพี่น้อง เน่าเลยแล้วก็มีเชื้อ เพี้ยแป้งนี่ครับหลังจากที่บ่ได้ฉีดน้ำหมักหรือบ่ได้คอยได้นั่นก็เน่าเลยโอ้เสียดายเลยครับพี่น้องครับ นี่ เราตัดมื้อนี้จาก สี่ลูกก่อนนะพี่น้องนี่ เนี่ยขนาดเดียวกันเด้เลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าอันนี้ อุ้ย นี่พี่น้องครับนี่ มีรูดูเบิ่งอีกนะครับอุ้ยเสียดายเลยเมื่อกี้นะครับดูเนี่ยพอมันแก่จัดๆนี่ครับพี่น้องโอ้นี่ยังสวยเลยพี่น้องครับนี่ แต่ว่า ตอนลูกเล็กๆอาจจะบอสมบูรณ์แต่ว่ายังสวยเลยนะครับนี่ผิวสวยมากเลยครับพี่น้องครับ นี่ แต่ละลูก โอ้เสียดายเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าตอนนี้ ฝรั่งห้องพอเซอร์ยังเป็นที่ นี่ครับพี่น้องนี่สวยเลยครับพี่น้องครับนี่แต่ว่าลูกนี้อาจจะบอจัดเต็มที่ นะครับ นี่พี่น้องที่กินได้ นี่สามลูกยังสวยเลยพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่ง นะครับตอนนี้ฝรั่งห้องโปเซอร์ ในท้องตลาดทั่วไปอาจจะ ไม่มีค่ายนะครับเป็นฝรั่ง ไส้แดงพัน ฝรั่งไต้หวันนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองปาดลูกที่มันเน่าให้กินนะครับพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวล้างจักหน่อย โอ้เสียดายมากเลยพี่น้องครับ โอ้ นะครับพี่น้อง นี่ ดูพี่น้องแต่ว่าลูกนี้ครับพี่น้องเบิ่งนี่ ลูกนี้ยังพอกินได้ครึ่งหนึ่งอะครับมันสุกจัดแล้วนะพี่น้องแก่จัดสุก เน่าเลยแต่ว่าเม็ดก็เยอะเมื่อตอนนี้ ตอนนี้อาจจะลายในจังน้อยครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวผมจะชิมมากนี้ให้ดูแล้วกัน ชิมมากที่มัน เน่านี่แหละครับลองเบิ่งแต่ว่ามันเน่าไปครึ่งหนึ่งแต่ว่าตรงนี้ดูพี่น้อง แถวท้องตลาดทั่วไปนี่ครับพี่น้องดูไส้มัน โอ้ยังโอเคอยู่ครับบ่ถือว่าเยอะนะครับเม็ดมันนี่น้อยเดียวเลยพี่น้องเลย ตอนนี้ฝรั่งห้องประซื้อทั่วๆไปนะครับ ช่วงแรกๆอาจจะขายกิโลอยู่ที่ประมาณ150แต่ว่าตอนนี้ยางตามในท้องตลาดยังบ่มีอยู่หรอกครับบ่ทั่วๆไปยังบ่ค่อยมีนะครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นราคาซื้อขายกันท้องตลาดก็จะประมาณ ยางตามตลาดจะตกอยู่กิโลประมาณ70บาทฮอต80บาทละครับยางตาม ละถึง100ละครับนะครับ ถ้าในท้องตลาดตามต่างจังหวัดหรือทั่วๆไปอาจจะบ่มีค่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดสนใจ อยากมาปลูกไว้กินหน้าบ้านหน้าซองกะ ไปหามาปลูกแล้วกันนะครับตอนนี้ ก่อนหน้านี้ต้นกล้าพันธุ์ถ้าเป็นกิ่งตอนนี้ ปี2ปีที่ผ่านมาผมซื้ออยู่ที่300กว่าบาทนะครับ380ดูละแต่ว่าปีนี้เพิ่นดั้มราคาลงมาล่าอยู่ที่ ประมาณ100กว่าบาทนะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณ150นะครับหรือว่า180 190ประมาณนี้แหละถ้ารวมค่าส่งก็ บวกลบนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะชิมมากนี้ให้กินว่ามันเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับ หวาน แต่ว่าลูกเนี้ยมันสุกจัดนะครับเพราะว่ามันแก่จัดแต่ว่าลูกนี้ ผมเพิ่งแปลงฟันใหม่ๆแต่ว่ามันจะติดเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ แต่ดูพี่น้องไส้อะน่ากินมากเลยโอเคเลยครับ เพราะว่าผมปลูกบ่ได้ใส่สารเคมีอย่างนะครับเอาเพียงใส่ขี้ไก่แล้วก็น้ำส้มขวไม้ชีดแล้วก็ห่อก็มีเชื้อราเพียแป้งนิดหน่อยก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องครับนี่ มันสุกกับพี่น้อง ฝรั่งตัวนี้ที่หากินยากเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เบิ่งลูกนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับ เราล่างจังหน่อย นี่พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวผมจะพาลูกนี้ให้เบิ่งแล้วกัน บังเอิญอยู่คนเดียวนะครับบ่มีคน ถือกล้องให้นะครับ พี่น้อง แต่ว่าลูกนี้ก็โอเคพอดีเลยครับเนี่ย จะให้เบิ่งว่าเนื้อมันน่ากินขนาดใดนะครับพี่น้อง เนี่ยถ้าผู้ใดมีพื้นที่พี่น้องครับเบิ่งเม็ดนิดเดียวเองพี่น้องครับนี่ คนเนี้ยสำหรับ เหมาะสำหรับคนที่จะกินพอดีกรอบบางคนถ้าบ่นั้นบ่แทบตัวบ่ใส่พริกเกลือเลยนะครับพี่น้องกินสบายสบายยิ่งไปแช่ตู้เย็นกินนี่อุ้ยอร่อยมากเลยพี่น้องนี่นะครับตอนนี้เป็นที่ต้องการตลาดกำลัง มาแรงเลยนะครับเอ้า เดี๋ยวผมจะ เอาชิมลูกนี้ประมาณใดนะครับ แต่ว่าเมื่อนั้นกินกับลูกลูกหนึ่งนะอร่อยมากเลยครับรุ่นประมาณนี้แหละ เนี่ยลูกเนี่ยพอดีเลยพี่น้องหวาน บ่มีเปรี้ยวเลยครับ กรอบ ซึ่งต่างกับลูกที่เน่าไปเกี้ยนะครับแต่ว่า ลูกนั้นจะเปรี้ยวๆหน่อยๆ พี่น้องครับนี่ ปลูกไว้กินนะครับปลูก ถ้าดูแลรักษาดีๆจริง ตอนนี้ประมาณ8 เดือนก็เริ่มเก็บมากเก็บผลได้ว่าจะเพิ่งเอาไว้ลูกไล่นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้นะครับอัปเดต ให้ส่วนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะ เฮ็ดภารกิจนะครับใน หลังจากที่ปลายปีใหม่เสร็จแล้วก็ขอ ให้พี่เนี่ยพ่อแม่พี่น้องนะครับFC นะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ มีความสุขความเจริญในช่วงจากปีใหม่นี้ก็หาเงินหาทองก็ให้โชคให้มาแล้วกันนะครับ ถ้าเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำแน่พอเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับ พอได้เฮ็ดคลิป ในให้ในส่วนนะครับอยู่แบบบ้านๆนี่แหละครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นแฟนเพจก็มิตรชัยโสภรักษ์นะครับ ถ้าเป็น ช่อง YouTube กับผู้ใหญ่มิตรนะครับเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ